สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับสู่ช่องครูฝ้ายนะคะ ตอนนี้พวกเราทั้ง 3 คนนะคะ อยู่ที่อุทยานประวัติศาสตร์ภูพระบาทอำเภอบ้านผือนะคะ
อุทยานประวัติศาสตร์ภูพระบาท
จังหวัดอุดรธานีนะคะ วันนี้พวกเราจะมาเที่ยวชมนะคะ อุทยานแห่งนี้นะคะว่ามีลักษณะเป็นยังไงบ้างนะคะ เดี๋ยวเราจะพาทัวร์ค่ะ ไปเลยค่ะเดี๋ยวขออนุญาตสัมภาษณ์นะคะ เป็นคุณพี่วัฒนานะคะขออนุญาตเรียกคุณพี่นะคะ
ครับ ได้
เส้นทางของอุทยานประวัติศาสตร์ภูพระบาทนี้มียังไงบ้างคะ
คือเส้นทางนี้เราสามารถเลือกเดินได้3แบบมีรอบเล็กรอบกลางและรอบใหญ่นะครับถ้ารอบเล็กสุดก็คือเริ่มต้นจากศูนย์
ที่เราจะไป ค่ะ
บริการข้อมูลขึ้นไปถึงหอนาอุตสาระยะทาง 400 เมตรนะจากนั้นก็เดินชมโบราณสถานใกล้ๆกันตรงนี้นะฮะเดินสะดวกเหมาะกับทุกวัยไม่ว่าจะเป็นสสหรือสว
ค่ะ ค่ะสูงวัย
รอบเล็กสุดไปกลับประมาณ1 กิโลเมตรนะครับ
ค่ะ
หรือถ้าเป็นรอบกลางก็จะเพิ่มระยะทางมาอีกนะจะได้ชมภาพเจ็ดสีทั้งวัวทั้งคน
อ๋
นะ
อ๋อ
อ
ก็เป็น1 กิโลเมตรครึ่งนะฮะ ส่วนรอบใหญ่ นะฮะรอบนี้จะเป็นทางทดสอบความแข็งแรงของกล้ามเนื้อ
อ๋อเราต้องสูงชันเข้าไป
ขึ้นเขานะ ชันนะตอนนี้จะเป็นหน้าผา
เคยไปคนนี้เคยไป
เหมาะสำหรับชมพระอาทิตย์ตก
อุ้ย
นะฮะ จุดชมวิวนะฮะ รอบใหญ่นี้2 กิโลเมตรกว่านะฮะสำหรับคนที่แข็งแรงส่วนสวที่เขาไม่ค่อยดีก็ไม่แนะนำให้เดินรอบใหญ่ครับ
2 กิโล ค่ะ ค่ะ เดี๋ยวเรามาเยี่ยมชมข้อมูลนะคะ ก็จะมีพันไม้ ในอุทยานประวัติศาสตร์ภูพระบาทโอ้มีเยอะเลยอ่ะ เรื่องแบบนี้สวยอ่ะ เอื้องแปรงสีฟัน มีด้วยแบบโบราณคดีสำคัญ คดีแบบ significant ที่จะมีนัยสำคัญ
ครับ มือเลยในการที่จะรวบรวม ก็ประกาศไปทีละนิด
ใช้เวลานานแล้วก็มีความ
ใครที่มาเที่ยวอุทยานประวัติศาสตร์ภูพระบาทนะคะ ทาง อุทยานก็มีรถนี่ค่ะบริการให้กับผู้สูงอายุนะคะ
คนนี้เป็นรอง
หรือผู้พิการด้วยนะคะ ถือว่าบริการดีมากๆเลยนะคะ ดู อันนั้นสูงอายุแล้วเหรอคะ
เคยพูดให้ฟังอยู่ที่จำผมได้ไหมเมื่อก่อนผมก็สอนพิเศษ
ใช่ค่ะเพื่อน
เราได้บัตรแล้วนะคะ และเรามีแผนที่ด้วย วันนี้นะคะเราน่าจะ
มียุงนะ
เดินทางแบบว่าระยะกลางนะคะ ก็คือไม่ขึ้นไปถึงผาเสด็จเนาะเพราะว่ามันใช้เวลานานนะคะ วันนี้เรา มา
เอาแว่นออกก่อน
เที่ยวชมอุทยานประวัติศาสตร์ภูพระบาทนะคะ ก็มาชมธรรมชาติเนาะเนี่ยมีป่าไม้นะคะ แล้วก็มาซึมซับบรรยากาศ ก่อนจะกลับไปทำงานเปิดเทอมอีกครั้งหนึ่งนะคะ ดูข้างหลังคือ มีการถ่ายรูปไปด้วยนะคะ เดี๋ยววันนี้เราจะมีทริปเล็กๆด้วยนะคะ ก็ รอชม
ให้แนนยืนต้นนี้ให้ฝ้ายยืนต้นกลางให้ยุ้ยเดินต้น
นี่ก็เป็นทางที่เราเดินมาเรื่อยๆนะคะ ซึ่งทางแยกตรงนี้ก็บอกไว้ด้วยว่าเป็นทางไปถ้ำวัวถ้ำคนนะคะ โดยถ้ำวัวถ้ำคนนี้ก็จะเป็นภาพวาดตั้งแต่สมัยโบราณนานมากๆนะคะ เดี๋ยวเราไปดูหอนางอุสาก่อนนะคะ แล้วเราค่อยจะมาดูเป็น ภาพบัวภาพคนนะคะ นี่ เราจะไปหอนางอุสาก่อนนะคะ และด้านหลังครูฝ้ายนะคะ ตรงนู้นอีกประมาณ เกือบ 50 เมตรนะคะ ก็จะเห็นหอนางอุสานะคะ เป็นเหมือนกับ signature ของที่นี่เลยนะคะ Miss USA ค่ะ หอนางอุสามาเลยค่ะ และเราก็มาถึงนี่เลยค่ะ หอนางอุสาค่ะ ด้านหลังครูฝ้ายเลยนะคะ เดี๋ยวจะพาเข้าไปดูใกล้ๆนะคะ และนี่ก็คือหอนางอุสาแบบใกล้ๆนะคะ สังเกตดูว่าก็มีนักท่องเที่ยวนะคะ เดินทางมาชมนะคะ หอนางอุสาในช่วงวันหยุดสุดสัปดาห์นี้
แต่ว่าไม่อยากให้เห็นไอ้เขียวๆอ่ะ หน่อยเนาะ
ซูมดูใกล้ๆนะคะ
I see it that way back to the car park. Yeah, I say that way back to car park, or there's the one more down that way.
น้ำฝนอย่างเดียว
และหลังจากที่เราได้ชมความสวยงามและความมหัศจรรย์ของหอนางอุสาแล้วนะคะ เราก็จะไปดูบ่อน้ำ ไม่รู้ว่าบ่อน้ำอะไร
ค่ะ
เป็นบ่อน้ำศักดิ์สิทธิ์บ่อน้ำศักดิ์สิทธิ์นะคะ
จะรับแต่น้ำฝนลงเลย
ได้ค่ะขอบคุณนะคะ
ไปเดี๋ยวบ่อน้ำศักดิ์สิทธิ์เป็นไงเราไปดูกัน
ไปแต่นี่
เราดูนางแบบนะคะ คือ มีความพยายามในการ จะถ่ายแบบมาก
ตัวละ500นั่น
โอ้ก้อนหินข้างในนี้ก็สวยนะคะ ดู
มาให้หน่อย
มีความแบบ
ห้าเขา
สวยงามของธรรมชาติมาก ถ่ายวิดีโอค่ะ เรามีบันไดเดินขึ้นมานะคะ แล้วเราก็จะมาเจอกับ บ่อน้ำนี่ใช่ไหมคะบ่อน้ำ โอ้ น้ำใสอยู่นะคะ แต่เราไม่รู้ว่าลึกแค่ไหนนะคะ นี่ ลึก5 เมตร และตอนนี้เราก็มาถึงเพิงหินนกกระทานะคะ ซึ่งในแผ่นโบรชัวร์ของอุทยานประวัติศาสตร์ภูพระบาทนี้ก็บอกว่าเพิงหินนกกระทานะคะ เดี๋ยวไฟโอ้นี่ตรงนี้นะคะ เพิงหินนกกระทา เป็นเพิงหินที่มีรูปคล้ายนกกระทา มีใบเสมาล้อมรอบนะคะ จากร่องรอยที่เหลืออยู่สันนิษฐานว่าอาจเคยมีการประดิษฐานพระพุทธรูปที่เพิงหินแห่งนี้นะคะ เพราะว่าถ้าเราสังเกตดูดีนะคะ ว่าถ้ามีใบเสมาล้อมรอบก็คือจะหมายถึงว่าเป็นศาสนสถานนะคะ ก็คือเป็นสถานที่ที่เกี่ยวกับ ศาสนานะคะ นี่ค่ะ เดี๋ยวเราไปดูใกล้ๆกันค่ะ นี่นะคะ เพิงหินนกเขาบอกว่ามีรูปร่างนะคะ คล้ายๆกับนกกระทานะคะ ข้างบนเนี่ยอาจจะเป็นส่วนหัวเนาะแล้วก็ ข้างล่างนี้ก็เป็นส่วนลำตัวนะคะ และนี่ก็ที่บอกว่ามีใบเสมาล้อมรอบนะคะ ก็จะมีอยู่4ด้านนะคะ
สดใส เหมือนอยู่แต่อันนั้นแหละแพงใช่เหมือนอยู่
ใครที่กำลังคิดหาที่ท่องเที่ยวนะคะ ในช่วงวันหยุดยาวนี้นะคะ ซึ่งถ้า เปิดเทอมเนาะก็อีกประมาณ1สัปดาห์นะคะ1สัปดาห์กว่าๆนี่แหละนะคะ ถ้านึกอยากหาที่เที่ยวที่ทำบุญอะไรอย่างนี้แนะนำที่จังหวัดอุดรธานีเลยนะคะ โดยเฉพาะที่อำเภอบ้านผือนี้นะคะ มีทั้งสถานที่ท่องเที่ยวที่เป็นเชิงอนุรักษ์ธรรมชาติแบบนี้นะคะ แล้วก็มีเกี่ยวกับประวัติศาสตร์ด้วยนะคะ แล้วก็มีวัดวาอารามนี่เยอะแยะมากมายเลยนะคะ เรียกได้ว่ามาเที่ยว ทีหนึ่งเนี่ยได้ทั้งความสนุกสนานนะคะ ใครที่ชอบถ่ายภาพก็จะได้ภาพสวยๆไปด้วยนะคะ แล้วก็จะได้บุญไปด้วยนั่นเองนะคะ ที่ต่อไปที่เราจะไปนะคะ ก็คือนี่เลยค่ะ ถ้ำบัวถ้ำคนนะคะ อีก250 เมตรค่ะ เดินกันเลย และเราก็มาถึงถ้ำคนแล้วนะคะ สังเกตดูว่าจะมีเป็น เหมือนรูปคนนะคะ อยู่บนก้อนหิน
ว้าว
นับดูแล้วมี7คนนะคะ นี่สีแดงๆตรงนี้
2,500 3,000 ปีมาแล้ว
กี่ปีนะคะ
3,000 ปี
3,000 ปีเรามีในข้อมูลในโบรชัวร์นะคะ เดี๋ยวไฟลองอ่านให้ดู ข้อมูลในโบรชัวร์บอกว่าถ้ำวัวถ้ำคนนะคะ เป็นเพิงหินที่มีภาพเขียนสีแดงสมัยก่อนประวัติศาสตร์ อายุราว 2,500 ถึง 3,000 ปีมาแล้วโหนานมากเลยนะคะ ทางด้านทิศตะวันออกเฉียงใต้ คือถ้ำวัวที่มีภาพฝูงสัตว์ ส่วนใหญ่จะเป็นรูปวัวและลูกวัวนะคะ ทางทิศตะวันตกเฉียงเหนือ คือถ้ำคนมีรูปกลุ่มคนบนผนังถ้ำและมีรูปคนเดี่ยวๆบนเพดานถ้ำด้วย อ๋อ นี่ไง อ๋อถ้าเราไม่อ่านนี้เราไม่รู้เลยนะคะ ว่ามีรูปคนเดี่ยวๆด้วยนะคะ เดี๋ยวเรามาดูนี่ไงรูปคนเดี่ยวๆนี่พี่มันจะเป็นรูปสีแดงๆอย่างเงี้ย
ไหน
อย่างเงี้ย
Oh my god.
นี่ไง นี่ นอกจากที่ มีรวมกันเป็นกลุ่มคนแล้วนะคะ นี่ยังมีเป็นรูปแบบคนเดี่ยวๆด้วย โอเค อันนี้คือถ้ำคนนะคะ ถ้ำคนก็คือมีรูปคน และนี่ก็คือถ้ำวัวนะคะ บอกว่าเป็นรูปวัวกับลูกวัว เราดูดีๆ โอ้อายุราวๆ 2,500 ถึง 3,000 ปีมาแล้วนะคะ นานมาก นี่ก็เป็นเส้นทางนะคะ เป็นจุดสำคัญที่เราสามารถแวะชมได้ในระหว่างที่เราเดินสำรวจเส้นทางนะคะ ในอุทยานนะคะ มีเยอะมากเลยอ่ะ วันนี้เราแวะแค่ไม่กี่จุดเองนะคะ และวันนี้นะคะพวกเราก็ได้พาเดินขึ้นไปเที่ยวชมนะคะ อุทยานประวัติศาสตร์ภูพระบาทแล้วนะคะ ก็อาจจะไปไม่ครบทุกจุดนะคะ เอาเป็นว่าถ้ามาเที่ยวหน้า หรือถ้าใครมีโอกาสได้ผ่านมาทางอำเภอบ้านผือก็เชิญแวะมาเยี่ยมชมเที่ยวชมอุทยานแห่งนี้ด้วยตัวเองเลยนะคะ วันนี้ก็รู้สึกว่าได้ออกกำลังกายนะคะ ก็ไม่ค่อยเหนื่อยเท่าไหร่ <laughs> นะคะ วันนี้ KruFai ก็ต้องขอบคุณทุกคนมากๆนะคะ ที่เข้ามารับชมช่อง KruFai นะคะ บ๊ายบาย